อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ ทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาและนั่งลงสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเรา ในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่เราจะรับฟัง ขอให้พวกเรานั้นได้สารภาพความผิดบาปกับพระองค์ที่พวกเราได้ทำบาปต่อพระองค์และผู้อื่น ขอให้พระองค์นั้นได้ทรงโปรดเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 10 กันยายน พระองค์ทรงตรัสว่าเราพร้อมให้เจ้าเข้ามาหาเราเสมอลูกเอ๋ย เมื่อเจ้าเข้าใจ ให้เราเป็นพระผู้ช่วย ให้รอดของเจ้า เราก็ไม่เคยทอดทิ้งเจ้าไปไกลเลย บางเวลา เจ้าอาจรู้สึกห่างไกลจากเรา แต่จงจำไว้ว่านั่นเป็นเพียงความรู้สึกของเจ้าเท่านั้น ไม่ใช่ความจริง พระคำเต็มไปด้วยคำสัญญาถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา เราได้ยืนยันแก่ยาโคบเมื่อเขาเดิน ทางออกจากบ้านไปยังที่ที่เขาไม่รู้จักว่า เราอยู่กับเจ้า และจะพิทักษ์รักษาเจ้า ทุกแห่งหนที่เจ้าไป และเราได้กล่าว สำคัญ สัญญาอันเป็นถ้อยคำสุดท้ายที่ถูกบันทึกไว้ ให้บรรดาผู้ที่ติดตามเราว่า เราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุค ลูกเอ๋ย จงให้คำสัญญานี้ เติมเต็มเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุข เพราะ ไม่ว่าเจ้าจะต้องสูญเสียสิ่งใดในชีวิตนี้ เจ้าจะไม่มีวันสูญเสียเราได้เลย อาเมน ให้เรามา ฟังในข้อพระคำ หนังสืออิสยาห์บทที่ 54 ข้อ 10 เพราะภูเขาจะพรากจากไปและเนินจะคลอนแคลนแต่ความกรุณาของเราจะไม่พรากไปจากเจ้า และพันธสัญญาแห่งสันติภาพของเราจะไม่คลอนแคลนไป พระเยโฮวาห์ ผู้มีความเมตตา ต่อเจ้าตรัสดังนี้แหละ หนังสือปฐมกาลบทที่ 28 ข้อ 15 ดูเถิดเราอยู่กับเจ้าและจะพิทักษ์รักษาเจ้าทุกแห่งหนที่เจ้าไป และจะนำเจ้ากลับมายังแผ่นดินนี้เพราะเราจะไม่ทอดทิ้งเจ้าจนกว่าเราจะได้ทำสิ่งซึ่งเราพูดกับเจ้าไว้แล้วนั้น มัทธิวบทที่ 28 ข้อ 20 สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกท่านไว้ดูเถิดเราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงไม่ทอดทิ้งพระองค์จะอยู่กับเราตลอดไป จนกว่าจะสิ้นยุคพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราพระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยจงให้คำสัญญานี้เติมเต็มเจ้าด้วยความเชื่อความชื่นชมยินดีและสันติสุขเพราะว่า เจ้าจะต้อง เพราะไม่ว่าเจ้าจะต้องสูญเสียสิ่งใดในชีวิตนี้เจ้าจะไม่มีวันสูญเสียเราได้เลย พระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ ลูกรักพระองค์ พระเจ้าของลูกและอยากจะรัก พระองค์มากกว่า ลูกอยากจะรักพระองค์จนสุดความคิดและวิญญาณชีวิตลูกต้องการขอได้รักพระองค์โปรดนำให้รักพระองค์มากกว่าสิ่งใดในชีวิตลูกทุกสิ่งที่ลูกมีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้านั้นมั่นคงยืนนานเพราะรักวิเศษเช่นนี้ไม่มีในผู้อื่นมีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้นขอทรงโปรดสอนหัวใจว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดั่งพระองค์ เพื่อลูกจะรักพระองค์มากกว่าสิ่งใดในชีวิตลูกทุกสิ่งที่ลูกมีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้านั้นมั่นคงยืนนาน ให้โลกนี้ได้รู้จักกับความรักที่คงมั่นรักแท้ในพระองค์อาเมนพระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักลูก ลูกทุกคนก็จะ ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ ก็ขอให้พวกเราทุกคนนั้นที่จะเชื่อมั่นในพระองค์ที่พวกเราจะเดินไปด้วยกันกับ พระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอฝากชีวิตของลูกทุกคนไว้กับพระองค์ พี่น้องคะสำหรับ เวลานี้ให้เราพร้อมใจกันที่จะอธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองพี่น้องลูกหลานครอบครัวของลูกทุกคนให้หลุดพ้นจากวิกฤตร้ายๆและภัยพิบัติต่างๆหลุดพ้นจากหนี้สินมีกินมีใช้ไม่อดอยากมีความสุขไม่เจ็บไข้ได้ป่วยที่เจ็บไข้ได้ป่วยขอให้หายไปลูกขอฝากประเทศไทยไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่พระองค์ทรงบัญชาที่ได้ประทาน นายกรัฐมนตรีคนใหม่ขึ้นมาพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเขาที่จะนำพาให้เขานั้นได้นำประเทศไปรอดและไม่มีปัญหาใดเกิดขึ้นขอให้สงครามโลกขออภัยค่ะสงครามกัมพูชา กับประเทศไทยนั้นจงยุติลงด้วยดีด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงปกป้องภัยจากธรรมชาติ อย่าได้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกเลยพระบิดาเจ้าข้าได้โปรดเมตตาสงสารคนไทยด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับประเทศ อิสราเอลขอให้ประเทศอิสราเอลนั้นหลุดพ้นจากภัยจากสงครามและที่พวกเราทุกคนที่จะมีทรัพย์พอช่วยกันสนับสนุนให้ประเทศอิสราเอลหลุดพ้นจากวิกฤตร้ายๆด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า และลูกขอฝากประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งลูกได้อาศัยอยู่นี้ไว้กับพระองค์ขอให้ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศใหญ่มีหลายรัฐขอได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกรัฐให้หลุดพ้นจากภัยจากธรรมชาติที่ร้ายแรงที่กำลัง เกิดอยู่ในรัฐหนึ่งรัฐใดก็ขอให้ยุติลงด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าไม่มีพระอื่นใดหรือผู้หนึ่งผู้ใดที่จะรักษา จะปกป้องคุ้มครองและช่วยเหลือทุกประเทศทั่วโลกได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่ลูกทุกคนทูลขอ พระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาล ลูกไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาชดใช้ทดแทนหรือตอบแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ และสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกทุกคนมีอยู่ เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ ขอพระองค์ทรงเมตตารับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกนำมาถวาย พร้อมทั้งลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่เหลืออยู่นี้เป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรต ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ